อุ้ยรอบนี้กระตุกทุกคนขอ cutscene หน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมเราอยู่กับเกม Summoners War Sky Arena นั่นเองนะฮะ โดยในคลิปนี้ก็ผมจะเป็นคลิปเปิดกาชาชุดใหญ่ครับผมชุดแบบชุดโคตรใหญ่ทุกคน เป็นคอนเทนต์ตามล่าเจ้าไดอุสนั่นเองนะฮะ เป็นเจ้าอินทราแสง นี่ครับผมตัวนี้เลยนั่นเองนะฮะ โอ้โหทุกคนดูความเท่ของมัน แล้วที่เราจะต้องรีบอัดคลิปเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตู้ของไดอุสเนี่ยมันกำลังจะออกแล้วนะฮะ นี่ครับผมตู้ rate up นะเหลืออีกประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงประมาณวันกว่าๆวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาสั่งสอนเจ้าแพ็คนี้นะฮะทุกคนนี่เลยครับผมแพ็กเกจฉลองการอัปเดตใหญ่แหมไม่รู้ว่าเฉลิมฉลองให้คนเล่นหรือว่าเฉลิมฉลองให้เกมนะฮะแพงซะเหลือเกินแต่ละแพ็คเนี่ยโอ้โห สามพันสองร้อย บาทเติมได้ สาม ครั้ง สองพันสามร้อย บาทก็เติมได้อีก สาม ครั้งนะฮะผมว่าจะแหมวแหมวอะไรล่ะเหมาสองแพ็คนี้นะฮะส่วนไอ้แพ็คอื่นเนี่ยผมว่าจะข้ามเพราะว่าอันนี้มันแถมเป็น scroll legend ส่วนในนี้หนักเลยก็คือมันไม่มีแสงมืดมันไม่มี scroll ข้ามธาตุอะไรเลยคือเราจะเน้นแสงมืดเป็นหลักเลยแล้วกันเนอะเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยมันมีปีกแสงมืดอยู่ด้วยผมอยากจะเอาปีกแสงมืดออกแล้วก็เลยว่าจะสั่งสอนเกมซะหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าใครไม่อยากเติมแพงมากๆเนี่ยสามารถไปเติมกับ Powerpay ได้นะครับสามารถเติมถูกกว่าเราเติมเองภายในเกมนั่นเองนะฮะจากแพ็คราคา สามพันสองร้อย บาทเนี่ยก็จะเหลือประมาณ สองพันหกร้อย ลดไปโคตรเยอะยังไงก็ฝากร้านเติมเกม Powerpay ไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็เวลาเติมกับ Powerpay เนี่ยอย่าลืมใส่ชื่อ caster หรือว่าสตรีมเมอร์ที่ตัวเองชอบด้วยถ้านึกชื่อไม่ออกก็ฝาก ohbigz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับมางั้นก็ไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมกับ Powerpay ก่อนเลยละกันนะครับจัดไปครับผม โอเคครับผมเรากลับมาแล้วกับเกม Summoners War นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเติมโคตรไว Powerpay นะฮะคนละวิธีการเสียตังค์นี่มันช่างว่องไวเสียเหลือเกินเดี๋ยวเราเข้าไปรับของกันเลยดีกว่านะฮะนี่มาแล้วครับผมอันนี้น่าจะเป็นเพชรที่เราเติมใช่ไหมเมื่อกี้ผมเติมแพ็ครายวันไปด้วยนะครับกดรับมาให้หมดเลยละกัน โอเคตอนแรกเพชรมีเท่าไหร่วะตอนแรกเท่าที่ผมจำได้เหมือนเพชรจะมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะตอนนี้เรามีเพชร สามหมื่นสามพัน เพชรโอ้โหเรียกได้ว่าร่ำรวยในเกมนะฮะแต่ในชีวิตจริงนี่เรียกได้ว่าโอ้โหเฮ้ง <laughs> แล้วก็สิ่งที่เราได้มาเปิดใน stream เนี่ยไม่ใช่ stream ดิคลิปจะมี scroll ข้ามธาตุเก้าใบ scroll แสงมืดยี่สิบสองใบนะครับแล้วก็มีเศษด้วยไอเศษนี่ผมน่าจะสะสมมาก่อนหน้านี้นะฮะก็คือจะมี scroll แสงมืดรวมๆเนี่ยยี่สิบสี่ใบแล้วก็ scroll ส้มทั้งหมดสองร้อยแปดสิบใบนั่นเองนะฮะโดยในวันนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเจ้าไดอุสหรือว่าเจ้านี่เลยครับผมอินทราแสงนั่นเองนะฮะตัวไม่โคตรขี้โกงนะฮะ stun หมู่รัวๆก่อแตกหมู่รัวๆมี binding ด้วยป่ะ binding สองตาหักดาบสองตา what the fuck แล้วแบบรัวๆทุกคน stun ติดได้ stack turn เทพเจ้าสายฟ้ายืดออกไปอีกของมันต้องมีแล้วแหละแล้วก็ธาตุปกติที่ผมรู้สึกว่าไอดีมันยังขาดอยู่แล้วเป็นตัวที่สำคัญมากๆในการเล่น อาร์ ที เอ Meta นี้เนี่ยก็คือ Oracle น้ำนั่นเองนะฮะอน้ำแล้วก็ซีบาร่าที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็มีเจ้าใบสันลมด้วยส่วนตัวอื่นๆที่ยังไม่มีเนี่ยก็คืออารมณ์ประมาณว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้แล้วอ่ะขอให้เราได้เติบโตแล้วกันอินทลงอินทราเนี่ยสามธาตุหลักผมก็อยากได้เช่นกันเพราะว่าตัวละครมันก็เก่งทุกธาตุเลยนะอินทราเนี่ยมาเดี๋ยวเราไป channel สิบสองก่อน สองมาซาระทาวนะครับเป็น channel ประจำของ ohbigz นะฮะเปิด channel นี้ได้ของดีกันไปทั่วหน้าคนฝากเปิดนะฮะไม่ใช่ ไอ ดี ผม <laughs> มาสาม สอง หนึ่งไปครับขอให้มันดวงดีๆหน่อยเออแต่ว่าตัว rate up ตู้ rate up เกมนี้มันเป็น rate up ที่เรียกได้ว่า อยากจะกรีดร้อง
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้
<laughs> rate up อะไรวะเนี่ยกำลังจะบอกเลยว่าตู้ rate up เกมเนี้ยกำลังจะชมเลยเนี่ยแหละตามที่เห็นนะเรียกได้ว่าตอบด้วยภาพบ้าจริงห้าดาวแตกอย่างไวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปแลกปีกก่อนปีกแลกปีกแล้วแม่งเอ้ยวงจรอุบาทปีกแลกปีกไปรัวๆโอเคเราซื้อปีกม่วงมาแล้วนะครับแล้วก็ไปต่อเลยแล้วกันเนอะเลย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 ถือว่าห้าดาวมาไวครับผมแต่ว่ายังไม่เข้าเป้านะฮะแม่งเอ้ย rate up อินทราขอให้ได้สักตัวเหอะจริงๆเมื่อกี้หน้าไปเปิดไอ้ scroll แสงมืดนะไม่งั้นแม่งได้ตัวอะไรบางอย่างไปแล้วรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะ <laughs> อุ้ยแต่ถือว่าผ่าบ่อยอยู่นะโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ยแม่งเอ้ยสามสิบดาวอันนี้ผมเปิดในแอปมูมูนะทุกคนแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทุกคนมาเล่นตามนะเพราะว่ามันไม่มี Official รองรับเขาไม่ได้รองรับว่าถ้าเล่นในมูมูเนี่ยจะไม่โดนแบนแต่ว่าที่ผมมาเล่นในมูมูเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะได้ห้าดาวโอ้ยแม่งเอ้ยยังนะ <laughs> ของผมมันสะดวกเล่นในคอมมากกว่าเออ iPad ผมมันร้อนด้วยนะก็ประมาณนั้นครับผมแต่ว่าถ้าใครมาถามผมผมก็จะไม่แนะนำนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่า Official ไม่ได้รองรับอันนี้เห็นคนถามผมมาเยอะก็เลยอธิบายซะหน่อยเอาหน่อยครับห้าดาวนี่เราหมดไปแปดสิบใบแล้วนะคนแปดสิบใบได้ห้าดาวหนึ่งตัวก็ถือว่าโอเคนะแต่มันจะโอเคกว่านี้ถ้ามันได้ตัวไม่ซ้ำอ่ะเมื่อกี้แม่งออกมาเป็นธาตุน้ำสองตัวทำไมมันไม่เป็นอน้ำไว้ตายเด้อเฮ้ย <laughs> สองร้อยแปดสิบใบเราควรจะได้อยู่ประมาณสักตัวสองตัวนะฮะสะดุ้งเลยเมื่อกี้นะตอนที่มันตัดเข้า cutscene เห็น silhouette นี่เรียกได้ว่าตูดขมิบเลย <laughs> แล้วแสงมืดวันนี้เราเปิดประมาณยี่สิบสี่ใบใช่ไหมครับไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอาปีกแสงมืดออกไปจาก ไอ ดี ได้หรือเปล่านะฮะอย่ารักกันมากเลยออกออกไปสักที <laughs> โอ้โหเงียบยาวๆโอ้ยแล้วช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นเปิดสิบแถมหนึ่งด้วยนะฮะผมก็เลยมาเปิด คนดูแม่งดีทำไมอ่ะทำไมอ่ะเพื่อนแม่งเอ้ยนี่ rate up นะเนี่ยดวงห้าดาวก็ถือว่ามารัวๆอยู่แต่ดวงหลบตัวซ้ำเนี่ยมันยังไม่มานะฮะโอเคปีกบนปีกรัวๆเลยไว้ให้ตายเด้อ โอ้ยแม่งเอ้ยคือไอตัว collab แม่งออกน้อยด้วยนะทุกคนแม้กระทั่งไอตัวสี่แขนนะไอตัวอสุราแม่งก็ออกน้อยอะไรครับเนี่ย กว่าผมจะได้ไอตัวขี้โกงขี้โกงตัวที่มันเป็น meta มาใช้เนี่ยก็คือมันโดน nerf มาแล้วรอบนึงแล้วพอผมได้มันก็จะโดน nerf อีกรอบนึงเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยนานะสมัยใบสันไฟสมัยโอลิเวอร์มาล่าสุดอีป้าน้ำอีป้าน้ำนี่หนักเลยโดน nerf จนแบบหลุดออกจาก tier list ไปเลยตอนนี้เปิด tier list มาก็คือไม่เจอป้าน้ำแล้วแม่งยังหนัก <laughs> ยี่สิบใบสุดท้ายจริงๆเราถือว่าได้ห้าดาวแบบ over rate แล้วนะทุกคนเราได้สองตัวแต่เป็นสองตัวที่เรียกได้ว่าหลบตัวซ้ำไม่พ้นเรียกได้ว่าบุญมีแต่กำบังอย่างแท้จริงนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามี scroll แถมอีกประมาณสักยี่สิบแปดใบนะครับเพราะว่าเราเปิดไปสองร้อยแปดสิบใบนะจริงๆน่าจะเกินด้วยเพราะว่าผมแอบไปเปิดนอก stream ด้วยสามสิบสี่ใบอันนี้คือ scroll เกมช่วยเหลือแล้วนะทุกคนเป็นโปรโมชั่นของเกมและไอ้ scroll เนี่ยสามสิบสี่ใบถ้วนไปลุยขอให้ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยมาแล้วตะโต yes เฮ้ยโอ้โหดีใจทุกคนเฮ้ยว้าวได้ตัวที่อยากได้มากที่สุดแล้วทุกคนออราเคิลน้ำโอเคครับสวยงามได้แล้วทุกคนออราเคิลน้ำตึงๆไปมาอินทราอีกสักตัวอุ้ยทุกคน scroll แถมแม่งของจริงว่ะ <laughs> อารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวขอห้าดาวแสงมืดอีกสักตัวแล้วกันนะเลือกซ้ายเลือกขวาเอาเจ้าเทียนหลังอาธามิวไม่ก็ไดอุดกับเทียนหลางไม่ก็ได้แม็กซิมิเลียนก็ได้เวโรนิกงเวโรนิก้าซะหน่อยโอ้โหเป็นตุเป็นตะ <laughs> มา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 ฮึบโอ้โหแม่งเอ้ยทาเกเลียนนักรบโดรทากี้แห่ง Game of Thrones นะฮะโอ้โหคนเถื่อนเปิดทีละสิบไม่ได้แล้วเหลืออีกสี่ใบแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าโซนแสงมืดกันแล้วทุกคนเฮ้ยใบสุดท้ายโอ้ยเรียบร้อยจอมโจรคิดสีเหลือง yellow เฮ้ยเฮ้ <laughs> โอเคครับก็ถือว่า success เนอะไอ scroll ธาตุเก็บไว้ก่อนแล้วกันมันแบบนิดๆหน่อยๆขี้เกียจเปิดแสงมืดเลยแล้วกันมาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บมอนกัน
A few moments later.
โอเคแล้วก็สักการะเจ้าที่ก่อนมาทุกคนได้เวลาแล้วไอ้ scroll เนี้ยเรียกได้ว่าตึงที่สุดแล้ว scroll แสงมืด rate up ติ๊กเรียบร้อยไดอุดเยียนหลางอาธามิวเวโรนิก้าแม็กซิมิเลียนได้โปรดแล้วก็นี่ทุกคนปีกสีลุง Rainbow Wings เฮ้ยสั่นกลัวมาสาม สอง หนึ่งไปครับโอ้โหตัวแรกก็เกลือเลยว่ะมนุษย์หมาป่า werewolf สองใบแรกตึงๆไปเหลือยี่สิบสองใบทุกคนเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผ่ากระตุกนิดนึงโอ้ยสลัดแสงโคตรเปรตเฮ้ยปีกจะแตกไหมนะปีกครับแตกหน่อยครับอยากเลือกซ้ายกับขวาครับ <laughs> จริงๆอ่ะไอ้ที่เราเสียเงินไปเกือบเกือบสองหมื่นในวันนี้เนี่ยไอ้ที่มันแพงเนี่ยก็คือไอ้ scroll แสงมืดนี่แหละทุกคน กระตุกนิดนึง cutscene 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 โอ้ยแม่งเอ้ยอีชิเลนขวัญใจชาวสวน <laughs> ถือว่าผ่าไม่แย่แต่ขอ cutscene หน่อยได้ไหมอ่ะไม่ก็ขอสี่ดาวแบบตัวตึงๆอ่ะเมียมืดบูมมืดอะไรเงี้ยลูกเต๋าแสงผมก็ยังไม่มีนะเออถ้าผ่าก็ขอตัวพวกนั้นหน่อยละกันเอาหน่อยครับ ไม่มีไม่มีกระตุกเลย โอ้ย Magical Archer ถือว่าผ่าบ่อยแต่ยังไม่เข้าเป้าโอ้โหแล้ว rate up ทุกคนน่าเกลียดมากเลยนะเอาจริง rate up ไม่ออกตัวที่มันแบบ rate up ออกมาเลยอ่ะ เจ็ดแล้วอุ้ยรอบนี้กระตุกทุกคนขอ cutscene หน่อยได้ไหมอะ เฮ้ย cutscene โอ้ยได้สองตัวนี้สองตัวนี้ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับแม่งเอ้ยเลือกยากจังหวะนี้ก็ต้องสกายเซิร์ฟเฟอร์แสงวะโอ้โหเอ้ยเอ้ยปีกแตกทุกคนครับมันก็ควรจะดีใจแหละใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเปิด tier list แป๊บหนึ่งที่รู้ๆอ่ะคือแวมแสงอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่สกายเซิร์ฟเฟอร์คือมันเก่งแค่ไหนอ่ะโอเคผมไปถามเหล่าพี่น้องทั้งเจ็ดอาณาจักรมาแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นผองเพื่อนในกิลด์หรือว่าพี่ เอฟ ทู Love ของเรานะฮะก็เรียกได้ว่าเสียงเป็นแทบจะเป็นเอกฉันท์เลยนะฮะแวมแสงนายไม่ได้ไปต่อ <laughs> แวมแสงมีแต่คนบอกว่าตัวกระโปกนะฮะซึ่งจริงๆผมว่ามันเล่นยากด้วยถ้าเป็นยุคนี้เนอะดูน่าจะมีอนาคตมากกว่านะฮะเอาไปเล่นคู่กับพวกทีมลดเกรดต่างๆออกหลังโอลิเวอร์ออกหลังผู้กันลมออกหลังแฟรี่คิงลมอะไรประมาณนี้น่าจะได้ใช้เอาเป็นว่าจัดไปทุกคนโอเคครับสกายเซิร์ฟเฟอร์แสงนะปรบมือทุกคน ปีกแตกอย่างรวดเร็วแล้วก็ scroll แสงมืดยังเหลือด้วยนะครับก็ขอให้ได้อีกแล้วกันนะถามว่าผมดีใจไหมก็ดีใจนะดีใจระดับหนึ่งแล้วกันมันยังค้างคาอยู่ทุกคนอยากได้ไดอุดอะเพื่อน rate up นะวันนี้คือ rate up นะเพื่อนมาไปต่อแล้วทุกคนสกายเซิร์ฟเฟอร์แสงมาตัวนึงแหละอย่างน้อยๆมีกำลังใจเล่นแล้วทุกคนมาไปลุย แต่วันนี้แม่งผ่าบ่อยจริงนะทุกคนแต่ถ้ามันจะผ่าแล้วมันเป็นตัว rate up บ้างก็จะดีนะ มัจจุราชเหลือสี่ใบแล้ว สักผ่าหนึ่งได้ไหม แล้วก็ใบสุดท้ายไป <laughs> แล้วเมื่อกี้มันมีไซบอกมืดเกิดใน channel ด้วยนะเรียกได้ว่าได้แสงมืดกันรัวๆนะฮะ channel สิบสองมาสลาดาวทุกคนใครที่ได้แสงมืดห้าดาวหรือว่าตัวที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ดีใจด้วยแล้วกันนะฮะผมเข้าใจเลยว่ามัน healing จิตใจเราได้แบบอย่างดีเลยเติมไฟในการเล่นได้แบบช่วงชัชวาลมาเก้าใบถ้วนทุกคนขอเป็นห้าดาวแสงมืดไปเลยแล้วกันนะไปครับมันไม่กระตุกเลยมันไม่กระตุกเลยถ้ามันกระตุกเนี่ยมันจะเป็นแสงมืดไม่ก็ห้าดาว อย่าพลิ้วอย่าพลิ้วเพื่อน <laughs> อินทราธาตุปกติก็ยังดีมาสักตัวเหอะจริงๆโอ้โหตู้ rate up นี่แม่งโคตรน่าเกลียดอะเอาจริงนะ ไม่กระตุกเลย กระตุกเพราะว่าเป็นไอกระต่ายป่าแม่งเอ้ยกระต่ายน้ำชาเลดี้แบ็คที <laughs> โอ้ยเหลือสี่ใบแล้วทุกคนมันกระตุกนิดเดียวแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกหุย Magic Knight มืดเหรอไอตัวเนี้ยในภาค Chronicle แม่งอย่างโกงเลยแต่ภาคนี้คืออย่างก่ำ <laughs> โอ้ แสงเพื่อนแสงแสงกับมืดฮัลโหลครับเหลือสองใบแล้ว โอ้ ใบสุดท้ายไปครับโอเคครับผมเรียบร้อยโอ้โห <laughs> โอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าภารกิจตามล่าไดอุดนะไดอุดไม่มาแดเนียลมาแทนนั่นเองนะฮะถ้าที่อ่าน skill มันดูเนี่ยก็น่าจะเก่งอยู่นะทุกคนลดเกรดหมู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมู่แต่มัน stun แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะดีเนอะถ้าเล่นเนี่ยผมว่ามันน่าจะคล้ายๆ chimera แสงป่ะแต่ว่าข้อดีของไอตัวนี้ก็คือมันมีลดเกรดด้วยแต่ข้อเสียของมันก็คือมัน stun ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill สองเนี่ยของ chimera แสงมันเป็นแบบ skill ต่อยแรงๆใช่ไหมไอตัวนี้จะเป็นออกแนวรี skill แทน skill เดียวกับไอจ้อนล้มอ่ะไว้ง่ายเท่าที่ดูเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งนะอย่างน้อยๆก็ไม่แย่เท่าที่ดู skill นะออกหลังผู้กันลมออกหลังแฟรี่คิงลม damage ยิ่งแรงเลยถ้าผมคิดไม่ผิดเนี่ยถ้าศัตรู attack bar เป็นศูนย์เนี่ยก็คือเลือดอีกฝั่งจะลดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม เอช พี ของศัตรูลดลงเท่ากับปริมาณที่เหลือจากการลดเกจโจมตีเดี๋ยวอาจจะต้องไปฝึกเล่นนะผมคิดว่ามันน่าจะเก่งนะแต่ว่าอาจจะต้องแบบต้องใช้ชำนาญสักนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอามาทดลองใช้ให้ดูใน stream ละกันนะครับเดี๋ยวก็มาจะมาฝึกใช้ละกันยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับใครจะเปิดตัวอะไรเนี่ยก็ขอให้โชคดีขอให้ได้ตัวที่แบบอยากจะได้ จะได้มาเติมไฟในการเล่น Summoner War ซะหน่อยเนอะเรียกได้ว่ามันดีต่อใจจริงๆทุกคนแล้วก็ stream นี้เนี่ยไม่ใช่ stream ดิคลิปเราได้ Oracle น้ำมาด้วยเรียกได้ว่าเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายมอนสเตอร์สามธาตุหลักตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดเนี่ยตอนนี้เรามีมาเล่นแล้วทุกคนออน้ำนะฮะเล่นคู่กับมังกรลมก็ได้เล่นคู่กับ combo อะไรก็ได้มันเป็นตัวพลิกเกมอ่ะหนึ่งตัวละครลบ buff ได้ heal ได้ damage ได้ ซี ซี ได้ buff speed ให้ทีมได้แล้วตัวละครมันอะทำเป็นเลือดเยอะๆแต่สามารถตีแรงได้จากความแรงของ artifact นะฮะถือว่าดวงโคตรดีเลยนะทุกคนคลิปนี้ของผมเนี่ยดวงแบบโอ้โหสุดจัดโอเคครับยังไงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ฝาก Subscribe Channel ของ ohbigz เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วก็ใน stream เนอะสำหรับวันนี้ผม ohbigz แล้วก็เจ้าแดเนียลกับน้องพราห้าเนี่ยขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace วู้